สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ใช้โปรตอนนะครับ persona นะครับ ก็คันนี้ก็ไดสตาร์ทเสียนะครับไดสตาร์ทเสียตอนนี้บางทีบางจังหวะถ้าเกิด เพื่อนๆหาไดสตาร์ทไม่ได้นะครับ ใช้ไดสตาร์ทของมิตซูบิชิไตตันได้นะครับ โปรตอนส่วนมากอะไรก็เป็นไตตันนะครับ แต่มิตซูบิชิไตตันลูกก็อ้วนหน่อยครับ แต่ใส่ได้นะครับ แต่ใส่ลำบากหน่อย ไว้สำหรับยามจำเป็นนะครับ
เปลี่ยนไดสตาร์ทนะครับโปรตอน
เทียบอะไรเงี้ย
persona ครับ
ชาสีแดงขึ้นอีกแล้วเนี่ย
ครับ
ขึ้นเอาไว้แล้วทีนี้
ไดสตาร์ทที่อยู่ใต้นี้นะครับ เราก็ถอดออกมานะครับ เป็นของ proton persona ครับของโปรตอนนะครับ ไดของโปรตอน ใช้ของไตตันใส่ได้นะครับ มิตซูบิชิไตตัน แต่ลูกมันจะอ้วนกว่ากันหน่อยแต่ใส่ได้ครับ โปรตอนนะครับใส่กับไตตันได้
โอเคนะครับ ผมอยู่บนรถแล้วอันนี้ถ่ายมือเดียวก็ใช้ได้ครับ ออกไปขับสตาร์ทใช้ได้ปกติครับ แต่ใส่ยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันอ้วนนะครับ ค่อยๆตะแคงใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ได้ครับ เพราะมันอ้วนมันใหญ่กว่า โอเคนะครับ เพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ช่วย กดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่เราอัพขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ